สวัสดีค่ะ ครูพี่มินนี่ค่ะ กับรายการ Aksorn on Learn ค่ะ หนังสือชื่ออะไรคะ Smile ยิ้มได้ค่ะเด็กๆค่ะ พอพูดปุ๊บต้องไหมลูก ยิ้มได้เลยนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาทวนกันสิคะว่า ครั้งที่แล้วอะเราเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับของในโรงเรียนไปมากมายเลย เด็กๆจำได้บ้างไหมว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ อันแรกคุณครูจะพูดค่ะ school bag แปลว่าอะไรคะ เก่งมาก ๆ ค่ะ กระเป๋านักเรียนนั่นเองค่ะ ชิ้นต่อไปค่ะ cupboard เด็กๆตอบค่ะ ไม่ใช่ปากกาค่ะ ใช่ค่ะก็คือตู้เก็บของนั่นเองค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ แก๊บแก๊บค่ะ รู้เลยนะคะว่าคืออะไร scissors คืออะไรคะแก๊บแก๊บกันอะไรคะกันอะไรคะ ใช่ค่ะกรรไกรกรรไกรมีกี่อันหนึ่งอันแต่มีกี่ฝั่งสองฝั่ง จึงต้องเติมอะไรเสมอลูก s ข้างท้ายเก่งมาก ๆ เลย ชิ้นต่อไปล่ะ เราเอากรรไกรของเราเก็บไว้ใน pencil case อันนี้คืออะไรเลยใช่ถุงหรือกระเป๋าเก็บปากกาดินสอใช่ไหมลูก ของเราหรือของเพื่อนลูก ของเพื่อนก็อยู่ในของเราใช่ค่ะนะคะ ของเราล่ะคะก็อยู่ในของเราเหมือนกันค่ะ ถูกต้องค่ะ อันต่อไปล่ะคะ เอาไว้กึ๊บ eraser คืออะไรลูก ถูกต้องค่ะ อะไรนะยางลบนั่นเองค่ะ crayon อันนี้คืออะไรเลย ดินสอสีใช่แล้วนะคะเด็กๆเก่งจังเลยลูกจำศัพท์ได้หมดเลยอะนะคะ และนอกจากคำศัพท์ที่เราเรียนด้วยกันไปแล้วอะเรายังเรียนเรื่องของการถามว่าอะไรนะ คุณมีอะไรบ้างใช่ไหมลูก คุณมีอะไรบ้าง เราใช้คำว่าอะไรนะ What have you got in your school bag นะคะ คราวนี้เราลองมาดูกันดีกว่า คุณครูมินนี่จะมีรูปภาพขึ้นให้นะคะ และเด็กๆดูซิว่ามีอะไรอะที่หายไปในภาพนี้ค่ะ กับเกม What is missing ให้กลุ่ม A ตอบก่อนเลยนะคะ กลุ่ม A กลุ่ม A ดูรูปสิลูกนี่เห็นไหมลูกมีรูปคุณครูมินนี่ด้วยนะลูกเนอะหน้าตาน่ารักมากเลยนะคะ กลุ่ม A เนอะคุณมินนี่บอกว่า I've got a pen, a book and an eraser in my school bag. อีกครั้งไหมกลุ่ม A อ่ะให้อีกครั้งหนึ่ง I've got a pen, a book and an eraser in my school bag. ดูสิว่ามีอะไรหายไปบ้างในรูปมีเห็นไหมคุณครูมี 3 อย่าง มีอะไรหายไปลูก ปากกาหายไหม ปากกาไม่หาย สมุดหายไหมคะ ไม่หายค่ะ อะไรหายไปลูก เก่งมาก ๆ ค่ะ an eraser an eraser ก็คืออะไรเลยลูกยางลบนั่นเองค่ะ ที่หายไปนะคะ กลุ่ม B ค่ะ ตอบข้อนี้สิคะ What is missing? อะไรหายไปเอ่ย ครูวินนี่บอกว่า I've got a ruler, a crayon and scissors in my school bag. กลุ่ม B อะไรหายไปลูก Very good scissors ก็คืออะไรคะกรรไกรหายไปเลยนะคะ เก่งมาก ๆ เลยค่ะ คราวนี้ค่ะเด็กๆขาถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้มีสีแค่อันเดียวนะคะ เราไม่ได้มีปากกาหรือยางลบแค่อันเดียว เรามี 2 3 4 5 อันขึ้นไป เราต้องสามารถบอกทำไมเขาได้ลูก บอกจำนวนของของเหล่านั้นได้ เรามาดูเรื่องตัวเลขกันดีกว่าค่ะ1ถึง10 นะคะ เพื่อจะได้บอกเพื่อนว่าเวลามีปากกา 5 แท่งเนอะดินสอ 18 แท่งอะไรเงี้ยว่ามีอะไรบ้างนะคะ เอา1ถึง10 ก่อนดีกว่าค่ะ ออกเสียงพร้อมๆกันนะคะ ตามคุณครูพี่มินนี่เลย เอา 1 ก่อนค่ะ one one เก่งมาก ๆ ค่ะ 2 ค่ะ two two คำนี้แปลกไหมคำนี้ไม่ใช่คำว่า two เนอะมันออกเสียงว่า two two ซึ่งคำนี้เราอาจจะไม่คุ้นก็ได้ นี่เราออกเสียงคำว่าพูดสิลูกปลาทูปลาทูอุ้ยเก่งจังเลยค่ะพูดสิคุณแม่อยากกินปลาทูอยากกินปลาอะไรคะปลาทูนะคะ ใช่ เลขต่อไปค่ะ R R three three บางคนบอกใช่ tree ไหม ไม่ใช่นะ ดูปากค่ะ three three ต้องทำไมด้วยลูก เอาลิ้นมาทำไมเลย แตะที่ฟันหน้าด้วยเก่งมาก ๆ ค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ three three very good สี่ค่ะ four four ห้าละคะ five five ไหนลอง1ถึง5สิคะ one two three four five โอ้ย very good 6กันดีกว่าเนาะ six six อย่าลืมนะคะคำว่า six เห็นไหมคะ ต้องมีเสียงอะไรด้วยลูก มีลมออกมาจากปากด้วยนะคะ ครั้งท้ายค่ะ อีกครั้งค่ะ six เก่งจังเลยอ่ะ7กันดีกว่า ไปบ่อยเลยนะจ๊ะตึ๊ดดึงนะคะ seven seven สังเกตไหมว่าคำว่า seven เสียงตัว v เนาะ ven ออกเสียงว่า ven ไม่ใช่เว้นนะ ไม่มีนะ seven seven นะไม่ได้นะ seven seven มันจะเป็นเสียงที่มีการสั่นที่ริมฝีปากเบาๆด้วยค่ะ เราลองออกเสียงตัวแบบวอแหวนของเราเป็นตัว V กันดีกว่าพูดสรุปไปแวนตรงวงเวียนใส่แหวนด้วย ไปแว้นตรงวงเวียนใส่แหวนด้วย ใช่นะคะ สั่นถึงจมูกเลยค่ะตอนนี้ค่ะ อีกครั้งไปแว้นตรงวงเวียนใส่แหวนด้วยใช่แล้วเจ็ดใหม่สิลูก เอาให้ถูกต้อง seven well done เห็นไหมแค่เนี้ยได้เลยแปดละแปด eight eight 9ล่ะคะ nine nine 10 10 10ค่ะ ten ten 6ถึง10ด้วยกันค่ะ six seven eight nine ten 1ถึง10เลยค่ะ one two three four five six seven eight nine ten นุ้ยปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะนะคะ เมื่อกี้เราทวนตัวเลขกันไปแล้วใช่ไหม1ถึง10 คืออะไร ก่อนหน้าเราก็ทำไมลูกเรียนว่าปากกาดินสอยางลบคืออะไรเลยใช่ไหมคะในภาษาอังกฤษ เท่านั้นเราจะบอกว่าฉันมีดินสอ 18 แท่ง ฉันมีปากกา 100 ด้าม ฉันมียางลบ 92 อัน ภาษาอังกฤษเราจะพูดว่าอะไรดี เรามาดูกันดีกว่าค่ะ เราเอาปากกาไว้ข้างท้ายใช่ไหมลูก แล้วก็เอาตัวเลขไว้ด้านหน้า งงใช่ไหมคะ ตัวอย่างเช่น คุณครูจะพูดคำว่าปากกา 3 แท่ง คุณครูไม่พูดนะ pen three ไม่ได้นะ เราต้องพูดว่า three pens three pens แล้ว pens ต้องเติมอะไรด้วยลูก เติม s ค่ะ เพราะว่าอะไร มันมีปากกามากกว่า 1 แท่งแล้ว ถ้ามีแท่งเดียวเติมไหม ไม่ต้องเติม 2 แท่งขึ้นไปเติม s ข้างท้ายด้วยเนอะ ยางลบสิลูกยางลบ 9 ก้อนนะคะ ขโมยเพื่อนมานะคะยางลบ 9 ก้อน nine erasers nine erasers อะไรดี ดินสอไหมดินสอ เอากี่แท่งดี 7 ดีกว่าลูกอยากออกเสียงตัว7นะคะ seven pencils seven pencils ดินสอกี่แท่งเลย7แท่งเลย อันนี้คือของเราเองใช่ไหม แต่ไม่พอเลยอยากจะรู้ด้วยว่าเราเพื่อนมีมากกว่าเราไหม ถ้าเขามีมากกว่าเราเราก็เงียบ ถ้าเขามีน้อยกว่าเราเราก็ทำไมบอกว่าเรามีมากกว่า ถูกต้องค่ะนะคะ เราจะถามว่า อุ๊ย คุณมีกี่อันหรอ ถามจำนวนลูก การถามจำนวนนะคะ เราใช้ประโยคว่า how many how many how many แปลว่า มีจำนวนเท่าไหร่นะคะ มีจำนวนเท่าไหร่อ่ะเด็กๆเขียนคำแปลได้เลยนะคะ มีจำนวนเท่าไหร่ค่ะนะคะ บอกเขาบอกอุ๊ยลายมือสวยจังเลย ขอบคุณค่ะนะคะ มีจำนวนเท่านะคะ เห็นไหมคะ เด็กๆชมปุ๊บลายมือไม่สวยเลยนะคะ มีจำนวนเท่าไหร่เป็นการถามตัวเลขใช่ไหม แล้วเราก็เอาสิ่งที่เราอยากจะรู้อะใส่ไปข้างท้าย how many ในรูปคืออะไรอะ ปากกา นี่ไม่ได้บอกใครนะปากกา เขาเรียกว่า pens คุณมีปากกากี่แท่งหรอ เราก็เลยใช้คำว่า how many pens how many pens เด็กๆลองนับสิ ในรูปมีกี่แท่ง One, two, three นะคะ How many pens? ตอบเลยค่ะ Three pens. Three pens. ดูสิคะ ข้อต่อไปนะคะ มีอะไรกี่อันเอ่ย นี่ค่ะ ดูรูปเลยค่ะว่ามีรูปอะไรบ้างนะคะคำถามถามว่า How many school bags? How many school bags? เขาถามอะไรลูก เขาถามว่าเรามีกระเป๋านักเรียนกี่ใบใช่ไหม นับเลยลูก One, two, three, four, five. ตอบค่ะ Well done. Five school bags. มีกระเป๋านักเรียนทั้งหมด 5 ใบนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เราจะขอสุ่มดีกว่าค่ะ ระหว่างเลขที่ 1 นะคะถึงเลขที่ 2 นะคะ ว่าใครจะได้ตอบข้อนี้นะคะ นี่ค่ะ ข้อนี้ถามว่า How many books have you got? อุ๊ย เมื่อกี้เราใช้คำว่าอะไร How many books? How many school bags? How many pens? อันนั้นคือทำไมลูก มีปากกากี่แท่ง กระเป๋ากี่ใบนะคะ แต่คราวนี้คุณครูใส่คำว่า have you got Have you got เพิ่มเข้ามา เพื่อให้รู้เลยว่ากระเป๋าของคุณเองอะค่ะ เน้นนะว่าคุณมีของคุณเองเนี่ยทั้งหมดกี่ใบกันแน่ ถ้าเกิดครูบอกว่า how many books หนังสือกี่เล่มของคนอื่นได้ไหมได้ ของเราได้เปล่า ได้ คุณครูเน้นใหม่ How many books have you got? แล้วคุณมีของคุณอะทั้งหมดกี่เล่ม ดูซิในรูปมีกี่เล่มเลย One, two, three. เลขที่ 1 ตอบค่ะ สุ่มแล้วค่ะเลขที่ 1 ค่ะ กี่เล่มลูก Three books. Very good. เก่งมาก ๆ เลยนะคะ เลขที่ 1 เนี่ยนะคะ แต่ถ้าเกิดเราจะพูดว่าคำว่า three books อาจจะดูห้วนไปนะคะ เราจะบอกว่าเรามีจำได้ไหมลูกคำว่าฉันมี คุณครูเคยสอนไปแล้วคำว่าฉันมีเราใช้คำว่า I've got. I've got จำได้ไหมงั้นเราก็พูดเต็มๆให้มันดูสวยๆว่า I've got three books. I've got three books. เห็นไหมดูไฮโซขึ้นเยอะเลยหนู ต่อไปค่ะ สุ่มต่อนะคะ เลขที่ 1 ค่ะ เลขที่ 1 ค่ะ คุณครูถามว่า How many erasers have you got? How many erasers have you got? บางคนบอกตอบไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมคะ ยังไม่ได้ขึ้นรูปให้เลยค่ะ รูปมาค่ะ กี่อันคะเนี่ยนับเลยนะคะ เร็วเลยนะคะ One, two, three, four, five, six, seven อ่ะเลขที่ 1 ลูก ตอบแบบประโยคเต็มๆ แบบที่หนูตอบข้อเมื่อกี้เลยนะคะ Well done. I've got seven erasers. I've got seven erasers. หุยเก่งดูสิลูกถูกไหม ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะนะคะ ข้อต่อไปค่ะ สุ่มค่ะ เลขที่ 1 ค่ะ เลขที่ 1 ค่ะ เลขที่ 1 เลขที่ 2 รอก่อนนะคะ รออาทิตย์หน้านะคะ ทีนี้ให้เลขที่ 1 ตอบทุกข้อเลยนะคะ How many crayons have you got? How many crayons have you got? กี่อันคะ One, two, three, four. เลขที่ 1 ตอบว่า Very good. I've got four crayons. I've got four crayons. มีกี่แท่งลูกสี่แท่งใช่นะคะสี่แท่งเนอะโอ้โห เห็นไหมลูก ถามจำนวนนี่ไม่ได้ยากเลยนะ ใช้คำว่า how เลยคะ how many how many คราวนี้นะคะ คุณครูจะพูดบทสนทนาค่ะ ระหว่างคนสองคนแล้วเด็กๆตอบนะคะว่าเขาว่ามีกี่อันกันแน่นะคะ คุณครูจะเป็นมินนี่แล้วกันเนอะข้อแรกก็จะเป็นมินนี่คุยกับบอบบี้นะคะ อันนี้คือมินนี่ อันนี้คือบอบบี้เห็นไหมแบบอุ้ยไม่รู้เลยว่าใครคุยกันอะไม่เอาดีกว่า ปิดปากเลยเด็กๆจะได้ไม่รู้ว่าใครพูดกันแน่นะคะ เริ่มเลยดีกว่าบอบบี้อุ๊ยขอโทษค่ะ อันนี้คือมินนี่นะคะ เสียงใหญ่ไปนิดนึงค่ะ Bobby, how many school bags have you got? One, two, three, four. Four school bags. I've got four school bags. ข้อแรก ตอบอะไรลูก ตอบอะไร ตอบได้ไหมลูก Very good. ตอบข้อ C ค่ะ เพราะว่าเขามีกี่ใบ 4 ใบนั่นเองค่ะนะคะ ข้อต่อไปนะคะ จะเป็นใครลูก ทอมมี่นะคะ โอ้โห นี่เป็นรูปของใครลูก cupboard นะคะ คุณก็จะถามว่า Tommy, how many cupboards have you got? One, two, three, four, five. Five cupboards. Yes, I've got five cupboards. อุ๊ย ข้อนี้ตอบอะไรเลยลูก ทอมมี่มีตู้กี่ใบลูก Very good ค่ะ ตอบข้อ A ค่ะ มีทั้งหมดกี่ใบ 5 ใบนั่นเองค่ะนะคะ ตู้เขาเยอะดีนะคะ คงเก็บของได้เยอะเลยค่ะ เด็กๆขาเด็กๆจำได้ไหมคะว่าเวลาถามจำนวนเราใช้คำว่า how many แล้วหลัง many อ่ะเราตามด้วยสิ่งที่เราอยากจะรู้ใช่ไหมคะ ว่าคืออะไรบ้าง เช่นจะถามว่าคุณมีปากกากี่ด้าม เราใช้คำว่า how many pens have you got? คุณครูอยากจะถามว่า คุณมีตู้กี่ใบ เราใช้คำว่าอะไรคะ How many cupboards have you got? คุณครูอยากถามว่า เรามีหนังสือกี่เล่มค่ะ How many books have you got? Very good. เราจะบอกว่าเรามีหนังสือ 5 เล่ม เรามีคือคำว่า I've got I've got แล้วตามด้วยหนังสือกี่เล่ม 5 เล่ม แล้วก็พูดเต็มๆได้ว่า I've got five books. I've got five books. แล้วอย่าลืมนะ 5 เล่ม books ต้องเติมอะไรด้วย เติม s ข้างท้ายด้วยนะ เราจะบอกเขาว่าเรามีปากกาทั้งหมด 4 ด้ามค่ะ เราบอกว่าอะไรคะ I've got four pens. I've got four pens เห็นไหมคะเด็กๆจำได้แล้วก็ตอบพร้อมๆคุณมินนี่ได้หมดทุกข้อเลยนะเนี่ย คราวนี้นะ เราอะมาร้องเพลงด้วยกันดีกว่าจำเพลงครั้งที่แล้วได้ไหม What have you got? What have you got? แต่ครั้งนี้เราจะไม่เอาเหมือนเดิมแล้วนะ ครั้งที่แล้วอะเรามีสมุดใช่ไหมลูก เรามีปากกา เรามีสีอย่างละหนึ่ง แต่วันนี้เราจะไม่ค่ะ เราจะเล่นใหญ่กว่านั้นนะคะ เราจะมีเป็นปากกาเนี่ยเริ่มดีกว่าเป็นเท่าไหร่ดี2ไหมเอาสมุดเป็น2ดีกว่าเนอะสมุดมี2นะคะ ปากกามีเท่าไหร่ลูก3ใช่ ส่วนสีมี4ดีไหมเรามาลองด้วยกันดีกว่าค่ะ เพลง What Have You Got แต่อย่าลืมนะ 2 3 แล้วก็ 4 นะจ๊ะ ดนตรีมาเลยจ้า
Unit 1, Lesson 1. Exercise 4. Listen and sing.
What have you got?
ดนตรีมาแล้วค่ะ Two books, two books, two books. I've got two books in my school bag. I've got three pens, three pens, three pens. I've got three pens in my school bag. I've got four crayons, crayons, crayons. I've got four crayons in my school bag.
Wow, let's go!
คุณครูมีเกร็ดความรู้นะคะ การออกเสียงตัว F และตัว V มาบอกนักเรียนได้เลยค่ะ ตัว F ค่ะสังเกตไหมคะว่าเราพูดตัว F นั้นต้องมีการกัดริมฝีปากเบาๆด้วยค่ะ ตัวอย่างค่ะ four four ช้าเดิช้าขึ้นอีกค่ะ four ช้ากว่านี้อีกค่ะ four เก่งมากๆค่ะ ขอเป็นเลข5สิคะ five five สังเกตไหมคะเด็กๆ ก่อนออกเสียงตัว F อะเรามีการทำไมลูก กัดริมฝีปากแบบอย่างนี้ลูกอ๋ออันนี้ไม่ต้องนะคะนี่เซ็กซี่เกินไป กัดเบาๆเป็น four แล้วก็ five ต่อไปตัว V ดีกว่า ตัว V จริงๆ แล้วก็คล้ายตัว F เลยค่ะ แต่แค่มีการสั่นที่ลำคอเบาๆด้วย เอาทุกคนเอามือของเราขึ้นมา จับที่ลำคอของเรานะคะ มันจะมีการแบบสั่นแบบอย่างนี้เลยค่ะ กระเทือนเลยนะคะ V ตัว V ใช่ไหมคะ V สั่นขึ้นไหมลูก อ่ะ ลองเทียบตัว F กับตัว V ตัว F คือ F F ตัว V V V สังเกตไหมว่ามันสั่นมากกว่าเดิมเนอะงั้นคำว่า seven เด็กๆสั่นไหมอ่ะลองเอาเสียงสิ seven four Five seven นี่เห็นไหม ไม่ยากเลยเนาะวันนี้เด็กๆก็คงเข้าใจแล้วก็ได้เรียนรู้ศัพท์อะไรมากมายเยอะแยะเลยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education